ค่ะ คุณผู้ชมดูกะทินะนี่ โอ้โห น่ากินมากคุณผู้ชม แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลโตนดค่ะ โอ้ย ฉ่ำมากคุณผู้ชมแบบนี้ โอ้โห น้ำกะทิคือหอมมาก น่ากินแตงไทยอ่ะ แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห นะคะ
เจอขมิ้น
อืม อืม เออ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่ที่ลพบุรีค่ะ มาตามหาร้านนี้เลย ซึ่งเป็นร้านขนมหวานของคุณยายต้อยนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้คือแบบว่าเด็ดมากๆเลย แล้วก็ใครที่ชอบเป็นแบบสายขนมหวานเนี่ยคือห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคุณผู้ชม หรือไม่ว่าใครที่แบบผ่านไปผ่านมาหรือว่าที่จะมาเที่ยวลพบุรีอ่ะก็คือต้องมาร้านนี้เลยนะคะ ขนมหวานคุณยายต้อยร้านนี้เลยนะคะ ร้านนี้อยากจะบอกว่าท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งสามสิบกว่าอย่างเธอแล้วก็มี signature เลยก็คือจะมีเป็นบัวลอยนะคะบัวลอยไข่หวานบัวลอยเย็นแล้วก็เป็นแบบขนมหวานแบบพวกรวมมิตรอะไรต่างๆนะคะท็อปปิ้งคือสามสิบกว่าอย่างเลยก็วันนี้ได้มาลิ้มลองนะนี่ร้านนี้เลยนะคะ
เพราะว่า
อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรเธอโต้รุ่ง
โต้รุ่ง
อ่าโต้รุ่งของจังหวัดลพบุรีเนาะก็จะอยู่นี่เลย
ใช่เมื่อก่อนจะอยู่ฝั่งนู้น
เออใช่เมื่อก่อนจะอยู่ฝั่งโต้รุ่งไงเดี๋ยวนี้ก็คือย้ายมาเป็นแบบร้านแบบนี้แล้ว
แต่ ใช่ ย้ายมาเป็นร้านเลย
อ่า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันที่ร้านเขาจะมีซิกเมนู signature นะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะโคตรเด็ดเลยคุณผู้ชม ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศในร้านนะคะก็ซึ่งร้านก็คือ เขามีแบบ จัดโต๊ะแบบให้นั่งทานที่ร้านด้วยแล้วก็ร้านเนี้ยเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าเลยนะคะจริงเปิดตั้งแต่เช้านะคะดูดิท็อปปิ้งโอ้โห อยากจะบอกคุณผู้ชมสามสิบกว่าอย่างคือท็อปปิ้งคือแบบเลิศมากนะคะนี่จะมีแบบนี้ signature เลยร้านที่แบบดีๆเลยนะคะเชียร์เลยก็คือเป็นลอนตาลนะเธอนี่เป็นลอนตาลนะคะแล้วก็เป็นทับทิมกรอบคือเม็ดแบบน่ากินมาก นี่แล้วก็มีเป็นรวมมิตรนะรวมมิตร แล้วก็จะมีเป็นมะพร้าวกะทิ มะพร้าวกะทิคือหาทานยากมากซึ่งที่เนี่ยเขามีมะพร้าวกะทินะคะเออเดี๋ยวเราจะลองกันเนาะนี่ให้มาให้ดูเยอะจริงๆท็อปปิ้งคือเยอะจริงๆเยอะมากดูดิ แปะกงแปะก๊วยโอ้โห เยอะมากนะคะนี่ตักจะพาไปดูแต่ละเมนู ว่าน่ากินน่ารับประทานขนาดไหนไปดูกันค่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูนี่พามาดูนี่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  เขาจะมีเป็นแบบขนมเนี่ยนะนี่แบบนี้ด้วย จัดหน้าร้านน่ารักมากแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะคุณผู้ชม นี่มีแบบนี้ด้วย ทำเอง ซื้อไปฟงไปฝากได้เลยนะจ๊ะปีมงปีใหม่นะคะเป็นเมนูแรกนะคะ
ตักพามาดู
โอ้ยน่ากินมากคุณผู้ชมบัวลอยนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมนี่เลยค่ะ มะพร้าวกะทินะคะ แล้วก็มะพร้าวอ่อนค่ะ อืม ร่อนตาล น่ากินมากคุณผู้ชม ตอนนี้ที่เรากำลังจะทำกันคือเมนูบัวลอยไข่หวานนะคะ ข้าวโพดค่ะ ท็อปปิ้งไปเลยค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลอะไรนะคะ
ตาลโตนด
อ่า เป็นน้ำตาลโตนดนะคุณผู้ชม อืม อืม ไข่หวานนะคะ อืม น่ากินมาก เป็นกะทิสดใช่ไหมคะ ค่ะ คุณผู้ชมดูกะทินะนี่ โอ้โห น่ากินมากคุณผู้ชม นี่เราได้แล้วหนึ่งเมนู นี่ก็คือเมนูบัวลอยไข่หวานของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ โอ้โห น่ากินมาก อันนี้เป็นมะม่วงอะไรคะ
แก้วขมิ้นไหม
อ่า เป็นแก้วขมิ้น
ตอนนี้มันนอกฤดู
ค่ะ อ๋อ เป็นนอกฤดูนะคะ มะม่วงนี่ก็จะมีเป็นแบบตามฤดูกาลนะคุณผู้ชม ค่ะ อืม มะม่วงฉ่ำมากคุณผู้ชม
อยู่ก็ได้เนี่ยหลังหลัง
ได้แล้ว
บอกเขาเอากรอบ
โอ้ น่ากินมากคุณผู้ชม ไม่ข้าวเหนียวมะม่วงของเราโคตรจะฉ่ำ ไปเราที่โต๊ะเลย นี่ น่ากินมาก จ้ะ โอเค เมนูนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรนะคะพี่
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบเป็นแบบคล้ายๆแบบรวมมิตร อ่า
ใช่ค่ะ ลูกลาน
ค่ะ ลูกลานนะคุณผู้ชมร้านนี้ โอ้โห ฉ่ำมาก อืม แล้วก็มะพร้าวกะทินะคะ มะพร้าวกะทินะคุณผู้ชม นี่ โอ้ย น่ากินมาก แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลโตนดค่ะ โอ้ยฉ่ำมาก อื้อหือ น่ากินมาก โอเคค่ะ ได้แล้วแรมโอ้โหโคตรจะน่ากินเลยค่ะคุณผู้ชมมาด้วยเมนูแรกนะคะ ก็คือลอดช่องกะทิแตงไทยนะคะ ชิ้นบึ้มๆแบบนี้เลย นี่คือเผือกค่ะ โอ้โห แล้วก็เมนูที่สองนะคะ เป็นบัวลอยไข่หวานแบบนี้นะคะ ฉ่ำมากแม่เอ๋ย แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ โอ้โห มะม่วงโคตรจะฉ่ำ บอกเลยฉ่ำทุกเมนู อันนี้ค่ะ โอ้โห รวมมิตรนะคะ ก็จะมีเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรเธอ กะทิ
อ่าถึง
อ่า มะพร้าวกะทิเออ
เป็นมะพร้าวมะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทินะคะ แล้วก็มีทับทิมกรอบ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะเธอ ลูกลาน
ลูกลาน
อ่า ลูกลานคุณผู้ชม ขอเมนูแรกเลย เปิดมาเดิมนะเมนูแรกนี่นะคะ เวลาทานก็จะทานราดแบบนี้ โอ้โห น้ำกะทิคือหอมมาก น่ากินมาก นี่ แบบนี้เลยค่ะ มากินเมนูแรกนะคะ น่ากินมากคุณผู้ชม ให้ดู ตัวนี้ ทำเองนะคะ ลอดช่อง อืม หอมมาก ตัวน้ำกะทิเขาจะมีการอบควันเทียนนะคะ อือหือ แตงไทยอ่ะ อืม หอม แม่เผือกคือแบบให้มาแบบอย่างนี้เลย อือหือ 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 เลิศ เมนูแรกนะคะ วันนี้เราสั่งมาถึงสี่เมนู อันนี้ก็คือเป็น เมนู signature นะคุณผู้ชม เนี่ย จะเป็นนี่ หืม แม่เอ๋ย โอ้โห นี่ค่ะ ชิ้นบึ้มบึ้มบอกเลย หืม ร้านนี้คือแบบชอบชอบสุดเลยนะ ก็เป็นกะทิที่แบบมีการอบควันเทียนอะ รส มะพร้าวกะทิค่ะ อือหือ หนึบนุ่ม ข้าวโพด ร้อนตาล ไข่ หืม น่ากินมาก บัวลอยค่ะ อืมมาดูเมนูนี้ค่ะ เมนูนี้ต่อไปนะคะ จะเป็นแบบคล้ายๆรวมมิตรนะคุณผู้ชม ก็สามารถแบบใครที่อยากรวมมิตรกับอะไรนะคะ ก็สามารถ mix รวมกันได้เลยเนาะ
ใช่ มิกรวมกันได้ทุกอย่าง
อืม นี่ โอ้ย น่ากินมาก นี่ค่ะ ทีเด็ดคือทับทิมกรอบนะครับ ตักอันนี้ก่อนเลย <laughs> มะพร้าวกะทิ อือหือ มะพร้าวกะทิคือหนึบดีมาก ทับทิมกรอบค่ะ อืม ทับทิมกรอบคือโคตรดี อีกทีหนึ่งทีหนึ่งเธอเขาเรียกว่าลูกอะไร
ลูกอะไรนะ
<laughs> เป็นต้นบอกไม่รู้จำไม่ได้ งั้นเรามาชิม อืม ไอ้ลูกอันนี้มันแบบกรุบๆอ่ะ อร่อย อืม ชอบกะทิของร้านนี้คือมีความแบบอบควันเทียนคือแบบหอมมาก โห คุณผู้ชม ถ้าใครเป็นสายแบบข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ สั่งได้แบบนี้เลยนะคะ จริงๆ นี่ค่ะ โอ้ น้ำกะทิคือแบบต้องราดแบบฉ่ำๆเลยคุณผู้ชมเนี่ย นี่ใส่แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ฉ่ำมาก อืม มาจิ้มตัวข้าวเหนียวก่อนเลย นี่ค่ะ อืม หวานมัน ดีมาก มะม่วงจะมีตามฤดูกาลเนาะ ตอนนี้ก็เป็นมะม่วง อ่า แก้วขมิ้นนะคะ
เกี๊ยวขมิ้น
อืม มาหวานฉ่ำ มะม่วงคือดีมากเลยค่ะ มาดูสีขาว โอ้โห อื้อหือ ข้าวเหนียวก็นุ่มอ่ะ อื้อหือ ถูกใจมาก ค่ะคุณผู้ชมก็ใครที่สำหรับสนใจแบบธุรกิจแบบขนมหวานหรือว่าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรบัวลอยไข่หวานอะร้านเนี้ย
ขนมไทย
เออ
อ่าขนมไทย
ขนมไทยนะคะ ใครอยากมีธุรกิจขายขนมไทยนะคะก็ติดต่อสอบถามกันที่เพจขนม
อ่า
ขนมหวานคุณยายต้อยได้เลยนะคะเดี๋ยวตาก็จะทิ้งรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยไว้ที่ใต้คลิปเนาะใครที่สนใจธุรกิจนี้นะคะใครที่อยากเปิดร้านขนมไทยซึ่งจะมีแบบหลากหลายเลยนะคะ
ท็อปปิ้งก็จะ
พร้อมเปิดร้านได้เลยนะ
อ่าท็อปปิ้งจะมีมาก
อืม
มากกว่าสามสิบอย่างใช่
สามสิบกว่าอย่างอ่ะคือแบบ คือรสมากจริงๆแล้วก็สูตรร้านนี้คือแบบกระทงกะทิคือดีทุกอย่างอ่ะเอออร่อยมากๆเลยนะคุณผู้ชมส่วนใครที่อยากมาอุดหนุนนะคะก็มากันได้เนาะ ร้านจะเปิดทุกวันเลยนะคะเดี๋ยวพิกัดก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าตลาดโต้รุ่งลพบุรีนะคะอยู่ อยู่ในเมืองเลยอ่ะ อืมทะเลชุบศรนะคะ แล้วก็ ที่เด็ดๆเลยนะคุณผู้ชมนี่แหละเมนูนี้แหละที่ตักทานอ่ะ คือเลิศมากกะทิคืออร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ใครที่ฝากหน่อยนะคะตักฝากหน่อยนะใครที่แบบว่ามาเที่ยวช่วงปีใหม่นะคะที่ลพบุรีก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านขนมหวานคุณยายต้อยนะคะสายขนมหวานขนมไทยนะคะต้องมาร้านนี้เลยเนาะค่ะก็สำหรับ อี พี นี้นะคะตักอยู่ที่ลพบุรีเนาะเป็นร้านเด็ดของลพบุรีนะคะขนมหวานคุณยายต้อยนะคะตักก็ฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจกับตักด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีนะคะ อร่อยมาก